อนุโมทนาสาธุสาธุเด้อนะครับเนาะสำหรับในมื้อนี้โอเอมานะครับร่วมกันร่วมงานนะครับเนาะ
ขอเชิญดวงวิญญาณ ญาติของคุณแม่สังวาล
ครับทางหมู่หกตำบลนากวางกิ่งอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
จงมารับเอา
ครับขอบคุณทุกสายบุญทุกลงท่านนะครับเนาะครับที่พ่อพี่น้องทางนะครับบ้านดงยางนะครับตำบล
ถ้าหากดวงวิญญาณของพวกท่าน ไม่ทราบด้วยญาณวิถี
นากวางนะครับกิ่งอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะได้ทำกฐินมาในมื้อนี้นะครับเนาะ
ขอให้เทวดา
มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับ
แม่ธรณ
ร่วมทำบุญเด้อขอบคุณทุกตนเงินขอบคุณนะครับทุกลงท่านนะครับเนาะ
ี ผู้มีหูทิพย์ตาแก้ว
ครับและก็ขอบคุณพ่อพี่น้องทุกๆคนท่านที่มาร่วมนะครับ
จงนำข่าวสาร การกุศลผลบุญ
บุญรวมศีลรวมทานนะครับเนาะบุญกฐินทางบ้านดงสังควายตำบล
ที่ข้าพเจ้าลูกหลาน
นากวางนะครับเนาะ
ญาติมิตร
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
ได้อุทิศไปให้ในครั้งนี้
วัดว่าก็ สร้างนะครับเนาะ ก็ยังบ่ได้แล้วนะครับเนาะ
ถ้าดวงวิญญาณของพวกท่าน
ไอ้นี่คือว่าอุยมาไทยพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ
ตกทุกข์
ชมนะครับเนาะอันนี้คือวัดนะครับ
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ทางบ้านดงสางควายนะครับเนาะตำบล
ถ้ามีสุขอยู่แล้ว
นากว้างนะครับกินอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับเนาะ ก็คิดว่านะครับคนมาในมื้อนี้ก็มากหน้าหลายตานะครับเนาะขอบคุณทุกสายบุญเด้อพ่อพี่น้องนะครับผู้มาร่วมบุญร่วมศีลร่วมทานนะครับเนาะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมทำนะครับเนาะบุญกฐินขึ้นในปี
เพื่อความรุ่งเรือง เพื่อความผาสุก แก่ข้าพเจ้าลูกหลาน ญาติมิตร ตลอดกาลนานเทอญ
พศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบแปดนี่นะครับเนาะโอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะครับทุกตรงนั้นทุกลงท่านนะครับ ครับ ทุกทุกคนท่านนะครับเนาะที่มาร่วมในมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ อยู่ในขณะนี้ก็อยู่ ในเวลาประมาณนะครับเนาะ สามโมงกว่าๆสี่โมงจะเข้าห้าโมงนะครับเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่งมาฮอดมาถึงโอ้ยก็เพิ่งมาฮอดมาถึงคือกันนะครับเนาะได้มาถ่ายทำคลิปนะครับขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ทางบ้านดงยางเฮานี่นะครับเนาะพ่อพี่น้องตำบล บ้านใกล้ชิดติดกันนะครับเนาะครับกิ่งอำเภอเนี่ยต่างๆนะครับเนาะที่มา ร่วมบุญร่วมศีลในมื้อนี้ร่วมทานในมื้อนี้นะครับเนาะมารวมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับเนาะโอ้ยก็ขออนุโมทนาร่วมนะครับร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับกับพ่อพี่น้องนะครับเนาะทุกๆคนท่านที่มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างสร้างศาลานะครับเนาะโบสถ์ศาลาหลังใหม่ขึ้นนะครับเนาะทางบ้านดงสังควายเด้อนะครับตำบลนากว้างกิ่งออกเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบนะอุยไทยเมืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ คิดว่า เยอะพอสมควรนะครับเนาะครับ เพิ่นมารวมบุญรวมศีลรวมทานในมื้อนี้นะครับเนาะพอพี่น้องก็ได้มา เก็บมาสั่งอันนี้ผู้บ่าวน้อยนะครับทั้งบ้านเด้อ <laughs> เอาผู้บ่าวน้อยทั้งบ้านอ่ะ <coughs> ฮะ
ใช่คนดูจะยังคนหนึ่งนี่
เออมีคนดูอยู่ล่ะอันนี้เขาลงคอนเทนต์ ลงคลิปวิดีโอ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะนะครับเมื่อนั้นคุยกับผู้เบาผู้เบาหน่อยนะครับผู้เบาหน่อยทั้งบ้านนะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบเด้อพ่อพี่น้องครับก็มารวมบุญรวมท่านเถือว่า ครับ งานใหญ่พอสมควรนะครับเนาะครับสำหรับในปีพศสองพันหกสิบแปดนี้นะครับเนาะครับ <coughs> อันนี้คืองานบุญกฐินนะครับเนาะ บ้านหนึ่งนะครับบ้านหนึ่งเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับเนาะมาทอดนะครับทางบ้านดงสร้างควายนะครับ ตำบลนากว้างนะครับเนาะกิ่งออกเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับ
ทดสอบ
ครับมารวมเฮ็ดรวมสร้างนะครับเนาะครับวัดว่าก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ
ผ้า กฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งเหล่านี้
ครับ ตั้งแต่ต้นนะครับที่เฮ็ดที่สร้างนะครับเนาะทาง
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ท่านพระครูสังสระ
บ้านดงสร้างควายนะครับที่พ่อพี่น้องได้มาร่วมนะครับ ครับค่าหินค่าทรายครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนาะนะครับ
ธวัชชัยธรรมธโร
โอเอพร้อมนะครับ คณะท่านผู้นำในหมู่บ้านนะครับเนาะ
เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ
ครับร่วมไปเลี้ยงคณะกรรมการทุกคนท่านในหมู่บ้านก็ขอขอบพระคุณ
เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ
ทุกๆท่านท่านนะครับเนาะทุกๆคนท่านตั้งแต่ยกซอฟ้ามานะครับเนาะ
ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ครับจนถึง เท่าปัจจุบันนี้นะครับเนาะ จนว่านะครับใกล้เสร็จใกล้แล้วนะครับเนาะครับ
ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทุกสายบุญเด้อทุกลงท่านนะครับที่เคยช่วยกันมา ด้วยดี ด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ
ยกนิยม
โอ้ยก็ขอขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันพ่อพี่น้อง
ให้อยู่บ่ หรือว่าบ่ให้
บ้านใกล้ชิดติดกันเนี่ยต่างจังหวัดนะครับเนาะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะครับทางตำบลตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเนาะ
ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ
อันนี้คือนะคลิปนี้อาจสิบ่ได้อยู่นะครับเนาะ
จงให้สันทสัญญาสา
มากมายหลายสำในอาจจะอยู่ประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับเนาะห้านาทีนะครับเนาะ
ธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
โอ้ยก็ร่วมในคลิปนี้ก็คือนะครับเนาะ
สา ธุ
ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะทุกสายบุญทุกโรงทานนะครับเนาะที่มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับ ในทุกๆปีตั้งแต่ต้นนะครับร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับถึงปัจจุบันนี้ในปีหกแปดนี้นะครับเนาะ
ย่ายเอาฝากไปเอกเขาว่าไปเช่น
โอ้ยขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อพี่น้องทุกๆคนท่านนะครับเนาะครับทางตำบลนากว้างก็ดีตำบลใกล้ชิดติดกันต่างจังหวัดก็ดีนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะครับที่ได้มาร่วมนะครับในปีนี้หรือตั้งแต่ต้นนะครับเนาะ
หน่อย เอาฝากฝากไปเอกเขาว่าไปเช่น ที่แรกอะมหาลงมาให้เจ้าคัดค้านเรื่องเจ้า
ถึงจนถึงปัจจุบันนี้ก็แล้วกัน สุดท้ายแต่สุนิเวียบขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับคลิปนี้อยู่ประมาณห้านาทีเด้อพ่อพี่น้อง
สั่งแบบนั้น
เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะครับรับชมรับฟังติดตาม
ขอขอเออขอ
ทุกๆท่านอนุโมทนาบุญรวมสาธุเด้อสาธุสาธุ
เอาเอาย่าเชิญเออไปเชิญพระคุณรับ
กันแล้วกันนะครับผมโอเคครับ
นะไป เอาขอ จะมาถวายที่ที่สอง
ประมาณห้านาที